หรือว่า ยาทาป้องกัน ตุ่มหรือผื่นจากยุงเนี่ยรีบทาเลยอย่าเกานะคะยิ่งเกาอาจจะแพ้หรือว่าอาจจะทำให้คันมากขึ้นได้นั่นเองอะมาดู ยุงกันต่อนะคะทีนี้หลายๆคนบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าที่มากัดเนี่ยใช่ยุงลายหรือเปล่าอ่ะมีภาพให้ดู อันนี้คิดว่าเป็นยุงอะไรคะ อ่ายุงลายสังเกตจากตรงไหนว่าเป็นยุงลาย ตัวตัวมันทำไมคะ ตัวลายอ่ะอันนี้ คือยุงไม่ใช่ยุงลายค่ะแต่มีชื่อว่ายุง ยุงอะไรคะ ยุงบ้านนั่นเอง สังเกตดีๆนะคะ ต่อมา ใช่ยุงลายหรือยัง ยังไม่ใช่แล้วใครรู้จักยุงอันนี้บ้าง รู้จักไหมคะ รู้จักไหมเอ่ยไม่รู้จักยุงนี้ชื่อยุงว่า ยุงอะไรคะ อ่าสังเกตดีๆยุงเสืออาจจะเป็นยุงแบบนี้ใครเคยเห็นยุงแบบนี้บ้าง ไม่เคยอาจจะอยู่ตาม ป่าหรือว่าตาม หญ้าทึบๆหญ้ารกๆนะคะ ต่อมา ยุงนี้ล่ะใช่ยุงลายหรือยัง ยังอีก มันน่าจะชื่อว่ายุงอะไรคะเนี่ย อ่ายุงนี้มีชื่อว่ายุง เออ โยยุงก้นป่องอ่ะยุงชนิดนี้ก็อันตรายพอๆกับยุงลายเลยเพราะว่ายุงก้นป่องเนี่ยเป็นยุงที่อยู่ในป่าค่ะเวลานักเรียนไปเที่ยวน้ำตกป่าละอูอย่างเงี้ย ในป่าลึกๆก็จะมียุงก้นป่องอาศัยอยู่ซึ่งยุงก้นป่องเป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรียซึ่งก็สามารถทำให้คนเราเนี่ยถ้าถูกยุงก้นป่องกัดก็เสียชีวิตได้ถ้าเกิดเป็นไข้ขึ้นมานะคะ ต่อมายุงนี้ใช่ยุงลายหรือยัง หืม ใช่หรือยังคะ คิดว่าใช่หรือยังไหนใครคิดว่าใช่ยุงลายแล้ว ตอบได้ไม่ต้องกลัวว่ามันผิด อ่ะแล้วอันไหนคือยุงลายอะคะ อันนี้ภาพสุดท้ายคิดว่าเป็นยุงลายหรือยัง อ่ามีลักษณะอย่างนี้ก็คือยุงลายนะคะ ซึ่งยุงลายเนี่ยจะมีสีอะไรชัดเจนเลย สีขาวกับสีดำทั้งแขนทั้งขา มีมีแขนไหมคะมีแต่ขาใช่ไหมคะ ทั้งขาแล้วก็ลำตัวมีลายขาวดำชัดเจนเลยทีเนี้ยถ้านักเรียนปล่อยให้ยุงมาเกาะตามร่างกายเนี่ย สังเกตยุงเลยว่าใช่ยุงลายหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยรีบทำยังไงคะ <laughs> รีบไล่หรือว่าทำลายทันทีเลยนะคะแต่บางทีเราอาจจะ ทำลายหรือว่าตามไม่ทันเพราะว่ายุงจะบินยังไงคะ บินไวหรือว่าบินเร็วนั่นเองดังนั้นรู้จักประเภทของยุงลายแล้วอ่ะรู้จักชนิดดูลักษณะของยุงลายไว้เราจะได้ป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะอ่ะทีนี้มาทำความรู้จักกับยุงลายที่เป็นตัวนำโรคไข้เลือดออกกันก่อนนะคะอ่ะ อ่านสิคะ เดงกีอ่ะยุงลายเป็นตัวพาหะเชื้อไวรัสเดงกีเชื้อไวรัสเดงกีก็เป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในตัวยุงและที่เราเรียกว่าไข้เลือดออกอะค่ะจะมีเชื้อเนี้ยอยู่ภายในตัวถ้ายุงที่มีเชื้อไวรัสเดงกีอยู่เนี่ยมากัดตัวคนปุ๊บคนก็จะรับเชื้อเข้าไป ทำให้คนนั้นเนี่ยมีลักษณะอาการเป็นไข้นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะได้เรียนต่ออ่ะต่อมายุงลายจะชอบออกหากินในเวลา กลางวัน ดังนั้นการที่เราโดน การที่เราจะป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคไข้เลือดออกอย่าให้ยุงกัดค่ะโดยเฉพาะในเวลากลางวันเพราะว่ายุงลายจะบินออกมาเวลากลางวันนะคะ ซึ่ง เชื้อไวรัสเดงกีในตัวยุงเนี่ยจะแพร่สู่คนได้เนี่ยก็เกิดจากการที่ยุงเนี่ย มากัดตัวเราโดยยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเดงกีก็คือยุงลายตัวเมียนะคะยุงลายตัวเมียจะเป็นคนกินเลือด แล้วก็วางไข่และทีเนี้ยก็จะมีเลือด เชื้อเมื่อยุงลายตัวเมียดูดเลือดของคนที่มีเชื้อไวรัสเดงกีเข้าไปอีกเนี่ย ก็ ทำไงคะ ก็จะทำให้ป่วยเป็นไข้เลือดออกทีเนี้ย ถ้าเมื่อคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรคไข้เลือดออกแล้ว แล้วยุงก็มากัดคนที่เป็นไข้เลือดออกอีก กัดดูดเลือดคนที่เป็นไข้เลือดออกไปแล้วยุงตัวนี้ก็จะมีเชื้ออะไรอยู่คะ เชื้อไข้เลือดออก วันวันหนึ่งเราก็ไม่ทราบว่ายุงเนี่ยจะกินหรือว่าจะกัดคนวันละกี่ครั้งใช่ไหมคะ ถ้าตัวยุงตัวเนี้ย มีเชื้อไข้เลือดออกแล้วก็บิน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 ไปที่อื่นอีกก็ไปกัดคนอื่นอีก แล้วคนนั้นก็จะเป็นอะไรต่อได้คะ เป็นไข้เลือดออกได้นะคะดังนั้นโรคที่ติดต่อของโรคไข้เลือดออกก็คือการติดต่อจากยุงที่ไปกัดคนเป็นโรคไข้เลือดออก แล้วก็บินไปกัดคนปกติอีกคนปกติคนนี้ก็จะกลายเป็นโรคไข้เลือดออกได้อีกเข้าใจไหมคะ แต่เริ่มแรกคือยุงที่มีเชื้อไวรัสเดงกีหรือว่าเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยไปกัดคนแล้วคนก็รับเชื้อเข้ามาก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมากัดคนที่เป็นโรคไข้เลือดออกอีกไปกัดคนอื่นๆอีก ก็จะเป็นการแพร่เชื้อของโรคไข้เลือดออกนะคะแล้วก็จะมีทุกๆปีเลยที่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเชื้อไวรัสเพิ่มจำนวนในตัวยุงก็จะปล่อยเชื้อไวรัสให้กับคนที่ถูกกัดครั้งต่อไปที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยยุงเป็นพาหะอันตรายเลยนี่นะคะนี่คือยุงลายนั่นเองนะ ถ้าถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเนี่ยไปกัดต่อกัดต่อ กัดต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างห้องนี้ ถ้ามนวัน เขาป่วยอยู่แล้ว อาจจะมีเชื้อไข้เลือดออกอยู่มีเลยก็ได้สมมุตินะคะมีไข้เลือดออกอยู่ ป่วยเป็นไข้เลือดออกอยู่แล้วก็มาโรงเรียน ทีเนี้ยบังเอิญมียุงลายตอนกลางวันเนี่ยมียุงลายบินอยู่ในห้องนี้ สักสิบตัว แอบแฝงอยู่ตามใต้โต๊ะ แอบแฝงอยู่ตามผ้าม่าน ซอกห้องมุมห้อง ถ้ายุงลายมากัดทมนวันปุ๊บ ยุงลายก็ดูดเอา เชื้อไข้เลือดออกจากทมนวันไปอยู่ในท้องของยุงลาย เสร็จแล้วยุงลายก็บินยังไม่อิ่มดีบินอยู่นานในห้องนี้ก็ไปกัด อาทิตย์ต่อ อ่าแล้วก็ดูดเลือดอาทิตย์ไปแล้วก็ปล่อยเชื้อในตัวยุงลายตัวนั้นเข้าไปสู่อาทิตย์อาทิตย์ก็ติดอะไรแล้ว ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกอาทิตย์ก็จะเริ่มมีไข้อีกคนหนึ่งทีนี้ยุงตัวนี้ ยุงสิบตัวอีกตัวหนึ่งก็กัดกัดกัดทุกคนอย่างเงี้ยมันก็ ติดกันได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะถ้าไม่มีการทำลายยุงที่มีเชื้อไข้เลือดออกอยู่ทีนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าตัวไหนจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อใช่ไหมเอ่ย วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ให้ยุงกัดนั่นเองนะคะ ทีนี้ มาอยู่เอ่อมาดู วงจรชีวิตยุงกันดีกว่าค่ะว่า กว่าจะมาเป็นยุง มันผ่านมันผ่านขั้นตอนอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามว่าถ้าเราจะกำจัดยุงเราจะกำจัดในขั้นตอนไหนดีนะคะ ให้ดูวงจรชีวิตของยุงกันก่อน อ่านได้นะคะระยะเป็นไข่ อ่ะดูไข่ยุงก่อน ที่ของจริงจะมีขนาดเล็กนะคะ เล็กมากอันนี้คือใช้กล้องขยายเลยไข่ยุงจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ที่อยู่ในน้ำนะคะ ยุงจะวางไข่ในน้ำ พอจากไข่โตปุ๊บก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย เริ่ม เริ่มออกจากไข่มาแล้วก็จะสู่ระยะอะไรคะ อ่าระยะเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนของยุงอ่าเป็นแบบนี้ จะเริ่มฟักไข่แล้วก็หลุดจากเปลือกไข่ออกมา กลายเป็นตัวอ่อนที่จะดิ้นได้เวลาอยู่ในน้ำเคยเห็นไหมคะ อ่า นี่ไงนี่คือตัวอ่อนของยุงลายนั่นเอง พวกไข่ตัวอ่อนเนี่ยจะอยู่ในน้ำต่อมาจากตัวอ่อนก็จะกลายเป็นระยะ ดักแด้นะคะ ดักแด้หรือที่เราเรียกว่าตัวโม่งนั่นเองสังเกตว่าจะมีส่วนตรงไหนใหญ่คะ ส่วนหัวนะคะที่มีเป็น อ่าเป็นขนาดใหญ่แบบนี้ ตัวโม่งนี่ก็คือ จะเปลี่ยนจากลูกน้ำไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นยุงนั่นเองแต่ก็ยังอาศัยอยู่ในน้ำอยู่ พอตัวอ่อนโตเต็มที่ก็จะกลายเป็นดักแด้แบบนี้ จะใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่วันการเป็นตัวโม่ง ถ้าเราไม่หมั่นดูในน้ำหรือเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นยุงอย่างรวดเร็วระยะต่อมาก็คือระยะโตเต็มวัยกลายเป็นอะไรแล้ว อ่าเป็นยุงนั่นเองจากตัวโม่ง ก็จะเริ่มโผล่ จากน้ำ กลายไปเป็น ยุงที่มีอะไรมีปีก อ่าพอเป็นยุงก็จะไปอาศัยอยู่บนพื้นละไปอยู่ในอากาศอยู่บนบกไม่อยู่ในน้ำแล้วนะคะพอเป็นยุง อ้าว แล้วก็จะเริ่มบินออกหากิน อาหารของยุงก็คือ เออยุงลายก็คือเลือดนั่นเองนะคะ อ่านี่ก็คือวงจรชีวิตของยุงอ่าจากคำถามเมื่อกี้ถามว่าถ้าจะกำจัด ยุงลาย จะกำจัดในขั้นตอนไหนระยะไหนของยุงดี ยังไม่เข้าใจให้ดูภาพนี้ต่อ ดูวงจรชีวิตของยุงนะคะวงจรชีวิตของยุง ก็จะเริ่มจากการเป็นไข่ก่อนใช่ไหมคะซึ่งการเป็นไข่เนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะที่คุณครูบอก เล็กมากบางทีอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนักเรียนต้องไปจ้องใกล้ๆถึงจะเห็นว่ามี ไข่อยู่แล้วไข่ลักษณะเป็นรูปยังไงคะ รูปทรงอะไรคะ กลมเหรอ วงรีนั่นเองเรียวๆยาวๆเรียงเรียงเรียงกันอยู่แล้วมีขนาดเล็กมาก จากระยะไข่ก็จะไปสู่ระยะ